ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีคุณพ่อสนอง แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่คืออึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่พี่ที่น้องเห็นอยู่นี่ก็คืออึ่งพี่น้องผม ฉลอง 100,000 ซับพี่น้อง ฉลอง 100,000 ซับด้วยบ่าวมีหามาเกินได้พี่น้องผม ถึงยโสสีแห้งสีแล้ง แต่ทางอื่นมี เฮาก็ไปเอาแต่ทางอื่นเนาะคุณพ่อสนองเนาะ เฮาสิพาต้มเปรตอึ่งพี่น้องผม ต้มเปรตอึ่งแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินละพี่น้องผม บัดที่เนี่ย สิบ่ให้ผิดหวังกันเลยทีเดียวเชียวละพี่น้องผม เอา ถ่าน้ำถ่าได้ฮ้อนซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นอึ่งอีหยังบ่าวมีบ่ฮู้ จักแม่นอึ่งอีหยังบ่าวมีบ่ฮู้เด้อครับเด้อ จักสิไข่บ่ไข่ หลากหลายสารพัดอึ่งเนาะ แต่ยังว่าแต่เดียวว่าพี่น้อง อึ่งอันนี้เขาเอิ้นอึ่งลายบ่ คือจั่งใดบ่าวมีบ่ฮู้ อันนี้ก็สิเป็นอึ่ง อึ่งอ่างนั่นตัวพี่น้อง อึ่งอ่างอยู่บ่คุณพ่อ เอา เฮาเฮ็ดกินกันแซ่บๆ แล้วพี่น้องผมมื้อนี้ รับรองบ่ผิดหวังทีเดียวเชียวละ อึ่งอ่างพี่น้องเอ้ย อึ่งอ่างเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮาก็สิทำการปิดชีวิตของอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิทำการปิดชีวิตของอึ่งพี่น้องผม เฮาได้เทน้ำร้อนลงไปแล้ว เฮาก็บ่ให้เห็นภาพที่มันบ่ดูดีดอกพี่น้องเอ้ย กุกมื้อนี้แน่นอน ความไอ้นี่ ส่วนนั่นก็เป็นอาจารย์บุญเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์เลขอาจารย์เบอร์ของเฮาพี่น้องผม ของหมู่นี้มันมักไผมักมัน อาจารย์บุญถืกบ่อาจารย์มื้อนี้ โอ้ ซื้อ 34 ออก 43 พี่น้องผม บ่เคยถืกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เคยถืกเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮามาเบิ่งกันพี่น้องผม หลังจากที่เฮาแช่น้ำร้อนไปแล้วเป็นแนวใด โอ้ คุณพ่อ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ที่ออกเด้ เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาสิได้เทน้ำออกพี่น้อง ต้มอึ่งพี่น้องผม เฮาต้องถ่าให้มันตายก่อน คือจั่งพี่จั่งน้องว่านั่นล่ะพี่น้องผม ครับ ใบขี้ตูดลงไปพี่น้อง เอ้ย เคียงเข้าเฮา บ่ให้ผิดหวังกันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้นั่น บักม่วงแผ่นของเพิ่นก็เต็มหม้ออาญะอยู่ บ่มีคำว่าเบิด ต้มอึ่งเตาถ่านล่ะพี่น้องผมมื้อนี้ บ่ต้องห่วง ครับ สายอาหารป่ามาทางนี้พี่น้องเอ้ย สายอาหารป่ามาทางนี้ คันให้พ่อใหญ่หนองเป๊กเยนี่บ่ได้ ข้อยสิบ่ได้กินต้มอึ่ง ต้องจักหน่อยขี้ลายต้มให้มันเดือดก่อน จั่งสิไว้ใจได้เนาะพี่น้องผมเนาะ <laughs> เอาครับพี่น้องผม โอ้ย ค่ำมาพาแลงพี่น้อง น้ำก็บ่ทันได้อาบ สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีในช่องอีสาน บ้านข่อยเองพี่น้องผม ฉลอง 100,000 ซับใหม่พี่น้อง มื้อนั้นไกลบ้านมีพี่มีน้องมาติชมว่า มันถืกโพดกับแสนซับต้มไก่ตัวเดียวว่าซั่น เที่ยวนี้เฮามาต้มอึ่งพี่น้องผมบัดทีนี้ เอา ถืกใจบ่พี่น้องผมบัดทีนี้ ต้องถืกใจเนาะพี่น้องเนาะ จังซี่เลยพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวเตรียมการแล้วเรียบร้อย เฮาจังไอ้นี่ เอา พังๆ พี่น้องผม บักม่วงแผ่นสุดลูกหูลูกตาเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงแผ่นเพิ่นพุ่นนะ บัดที่นี่มาทางนี้ก็เป็นกบดิบาดพี่น้อง คาวเดียวตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย คาวเดียวตัวใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ กบน้อย ตอดปอดแตดแปด ตอดปอดแตดแปดอยู่เนาะพี่น้องผมเนาะ เป็นตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา พุ่นนะ โตดโปดเตดเปดอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
ใช่ก่อน ลงเฮียนนี่คน คนหน่อย
ตำบักพริกใส่น้ำให้มันเผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำบักพริกใส่น้ำมันเผ็ดๆ ผักหอมเฮาบ่ต้องห่วง ตำพอแหลกว่าซั่น พ่อใหญ่สนองว่า ส่วนใบไอ้นี่นั่น เฮาสิใส่สุดท้ายต้องมีพี่น้องผม ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีพี่น้องผม เป็นกะเพราหอมพี่น้อง เป็นกะเพราหอม เที่ยวนี้ได้กินแล้วพี่น้อง อึ่งฝนบ้านบ่าวมีบ่ตก แต่ว่าหาสู่พี่สู่น้องกินเกินได้ กินเกินได้ละพ่อใหญ่สนองเฮา บักพริกจุ่มลงไปแล้วเป็นจั่งใดคุณพ่อ เออ นี่แหละพี่น้องของแท้ ต้องเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่เฮาได้ลวกน้ำร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อึ่งเฮาก็เป็นแนวนี้พี่น้องผม อึ่งเฮาก็เป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ รับรองสุดยอดความสะใจแท้พี่น้องเอ้ย สิพาต้มกินแซ่บๆ กันล่ะพี่น้องผมมื้อนี้กับอึ่ง เฮาได้รังสรรค์ <laughs> นี่พี่น้องผม ใส่ก่อน
ใส่บ่
ใส่ บ่สม สมไปใส่ ลงเลยครับผม นั่นพี่น้องผม
เอาไว้มา เอาไว้มา
ข่า หัวสิงไค ใบขี้ตูด บักพริกตำ หัวหอมลงไปแล้วพี่น้อง แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา อาจสิตาลายแหน่จักหน่อย มันสิบ่มีตัวไข่เลยบ่มันต้องมีนะ นี่พี่น้องผม มีบ่ตัวไข่ไผ คงมี สีเจเดจาดาอยู่เนาะพี่น้องเนาะอึ่งเฮา <laughs> เฮ้ยภูมิใจนำเสนอพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะกับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
โอ้เดือดเลยดิ
ใบม่อนเฮาได้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา ลงก็ลงตัวครับ
มันเดือดเพราะหยัง
ครับ
เปิดบุกบก
ครับ
เด้อ
เอาลงไปพี่น้องผม อึ่งได้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอึ่งได้ลงไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ต้มปิดฝาเขียวเฮาก็ใส่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ เอา เขียวเฮาก็ใส่แล้วหอมพี่น้องผมบ่มีข้าวเนาะพี่น้องเนาะคำว่าข้าวบ่มีพี่น้องผม ต้มอึ่งไข่ไชโย ของช่องอีสานบ้านข่อยเองอะพี่น้อง เอาครับพี่น้องผมน้ำก็ได้เดือดได้บุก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 ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน เป็นจังไดพี่น้องผมเป็นจังไดพี่น้องผม ต้มอึ่งไข่ไชโยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นแนวใดเฮามาลุ้นกันแซ่บบ่แซ่บ เอา ครับพี่น้องผม มาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันว่ามันซ้ำใดแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ครับพี่น้องผมขาสี่เจเดจาราอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ทันเปียบ่ทันเปียคุณพ่อสนองให้มันเปียก่อน ต้มให้เปียก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิเป็นไตกินอึ่งเฮาก็ได้คันสันบ่เป็นไตกินพี่น้องเอ้ย หึ คิดไว้อีกก่อน เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้พี่น้องผมเดี๋ยวก็ได้อดใจรอสักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ท่านได้ยังครับผม
ถ้าได้เปียบ่เบิ่งเบิ่งตัวมันซะกันเถอะ ท่านได้ปรุงนี่มันเปียกัน ทดสอบมัน เปียยากยากเรียนกบกับอึ่งซุมื้อ
ใส่คุณพ่อเบิ่ง เปี้ยแล้วบ่
บ่ปานใด อีกจังหน่อย
<laughs>
เปี้ยยากเนี่ย
ครับ ตุนไว้จังซี่แล้ว ใส่ฝาหม้อปิด น้ำบกพอดีเฮาก็เอาได้ เฮาก็ปรุงท่อนตัว ครับผม เอาอีกจักหน่อยพี่น้องผม อดใจรอสักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้แซ่บได้นัวนำกันแน่นอนพี่น้องผม เอาพี่น้องผม สิไปส่งเปียแล้วว่าซั่น คุณพ่อสนองว่า
โอ้ย เปียแล้วอันนั้น
เอาเปียแล้วว่าซั่น เปียแล้วก็ปรุงซะตัวคุณพ่อ
ผักเอาไว้ใส่
ซิมเบิ่งก่อน เฮาสิได้ใส่หยังเพิ่ม เป็นจังใด เอาหาแนวมาใส่บาดนี้ เอาน้ำบกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากน้ำเครื่องหม้อบกแล้วทันทีพี่น้องผม ใส่เกียลงไป บ่สมสมบ่ สัวสิเปียพี่น้องผม ถามมาชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้การแล้ว ได้การแล้ว คุณพ่อสนอง เปียอยู่ เปียอยู่ ปรุงแล้วบ่เย็น ใส่ไปชูรส
ใส่เลยดิ
โอ้ ชูรสชูราใส่เบิดแล้วบ่ น้ำปรุงน้ำปลา
ใส่ทีหนึ่งแล้ว บ่ต้องซิม
ซิมเบิ่งมันพอดี ใส่
เบิ่ง เบิ่ง อีกจักหน่อยกัน
โอ้ย ใส่อีกจักหน่อย
ผงนัว
ครับผม เอาผงนัวใส่ลงไปพี่น้อง
มันก็ตายกับป่วย
มีสองอย่างเท่านั้นชีวิตคน
นี่
ชีวิตคนมีสองอย่าง บ่ตายกับป่วยว่าซั่น คุณพ่อสนองว่า เอาผักลงไปพี่น้อง
ของหอมลงไปเลยเบิ่น
ของหอมลงไป
นี่สูผักอยู่นี่
ครับ
กะเพรา บัว
ครับ
โอ้ยหอมกว่านี้
หอมไปทั่วทีปทั่วแดนทั่วบ้านทั่วเมืองพี่น้องเอ้ย เอาบาดที่นี่
พระเอกหินก็มา
คนลงไปคุณพ่อ โอ้ พี่น้องผม
เคียงปรุงโพด
เอาพี่น้องผม สุดยอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้มปอบอึ่งไข่ไชโย สูตรคุณพ่อสนองพี่น้องผมจากอีสานบ้านข่อยเอง ฉลอง 100,000 ซับพี่น้องผม ฉลองแล้วฉลองอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยพ้อของหากินยาก ต้มเปรตอึ่งไข่พี่น้องผม ใส่คุณพ่อ ขอเท้าให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน
ตัวใหญ่
เบิ่งเอาพี่น้องผม
ไอ้โทษโทษเรื่องไง
ต้มปอบอึ่งไข่เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องผมเป็นแต่ <laughs> เอาคุณพ่อใส่ซิมมึงกันนะ
สมมาลอง
ไปแม่ขนมไปเบิดบ่เอา
ซิมเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดเชิญชวนมาจากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้อง พอดีครับครับโอ้ยจะว่าบ่สมนะนี่ ลิ้นเป็นแนวใด สุดยอดพี่น้องผมแต่ว่าเจ้าสิว่าจางคันจางก็เอาน้ำปลาใส่เอา แซ่บแล้วบ่กุยบ่ข้าวบ่มีหยังเลยพี่น้องผมมีแต่กินเคียงเทียสมุนไพร ใส่อยู่บ่
จางนี่บ่ตัวจริง
บ่จางแล้วสำหรับผมพอดี
พอดีอ่ะ
เอา
บ่แซ่บเลยมื้อนี้
ครับ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดเอาโป้งพี่น้องบาดนี่ ห่วยห่วยฮ้อนดิได้ทิมเบิดหม้อบ่เป็นซาดดิ
นี่หินหิน หินถอย
นับไปพุ่นนับไปพุ่น
เอาพี่น้องผม
นี่หินสวยเอาแกนมาตัก
เอาคุณพ่อ ตักลงไป
ตักลงไป ซิมลงไป
ครับผม
จะเสียบเลย ใส่ถุง ถุงมากูว่า
บ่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 มีผู้ใดกิน บ่มีผู้ใดกิน
ตักตัวไปเอา หินหินถอยออก โอ้ยตายแล้วกู ไม่ถอนไปทางไหนวะ ถอยออกไปก่อน หิน
เป็นจังไดพี่น้องเป็นตาอยากตากินคักบ่บาดที่เนี่ย ครับต้มเอื้องพี่น้องผม ต้มเอื้องเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่แม่กอดลอย
นั่นแล้วมันกลางนั่นกินเอื้องตัวเบื้อง
เดี๋ยวให้หนุ่มไผ่ซิมให้เบิ่ง
บ่เปีย
ห้วย เปียบ่ เปียเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบิ่งชัดๆ ดู เหียดลงไป เออ จังซั่นละ สะใจ
ฮ้อน
ฮ้อนพี่น้อง มีไข่บ่
บ่
เอ้ย อ๋อ
บ่ไข่
อุ้ย ไข่ตัวนั้นครับ
ใส่ไข่อยู่ใส่ บ่มี
เอา พี่น้องผมได้การเนาะพี่น้องเนาะ
เปรี้ยว
อย่าไปเอาถ้วยมาใส่แนวกิน ฮะ ไปเอาถ้วยมาใส่แนวกิน
ไปใส่ตู้เย็นไปแล้วครับ เอาแม่ ใส่ตู้เย็นไป
เพื่อครับ
ดีแม่นบ่ โอเค ดีพี่น้อง ดีงามว่าซั่น เอา ใส่เบิ่ง
นัวฮะ
นนแนวกินอยู่พุ่นเอ้ย หน้ารถ
มีบ่อยู่ เดี๋ยวผมจับขึ้นก็ได้ดอก โอ้ บ่ได้เด้นี่
ฮ้อน
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ต้มเกลือ
มาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิม คือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ซะ อ่อน อ่อนขอก่อน
เอาแกงมาแกงใส่ถ้วยค่ะ
เปรี้ยวอยู่พี่น้อง
ไปไปนี่
เอาไปแล้วถ้วย จานใส่ข้าว
นี่ นี่ ไปนี่ ไปออกไปออก มันเคยตัวมันมา มันอึ้ง อึ้ง มันบ่เคย